สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับนะฮะ รายการนะฮะพระขุนแผนแสนล้านรุ่นหัวใจขุนแผนนะครับ รุ่นนี้ร่วมบูรณะนะครับนะสีองค์หลวงปู่นะครับหน้าธรรมอุทยานนะครับนะปรับปรุงนะฮะบูรณะให้เป็นสีทองทั้งองค์พี่ชายนะครับ รุ่นนี้ก็นะฮะออกที่นะธรรมอุทยานนะพี่ชายนะออกที่ธรรมอุทยานนะครับบอกเลยห้ามพลาดพี่ชายนะครับ นี่ฮะสำหรับรุ่นหัวใจขุนแผนครับ วันนี้มีมาอัปเดตนิดหน่อยฮะนี่ ร่วมบูรณะรูปเหมือนนะครับนะหน้าอุทยานนะครับ มารายการแรกกันเลยนะครับพี่ชายนะครับ รายการแรกขอนำเสนอที่ ฟ้าบารมีนะครับ เนื้อฟ้ามหาบารมีปิดทองนะครับนะฮะ นี่ฮะเหลือเพียงเท่านี้แล้วนะพี่นะ นี่ฮะเหลือเพียงที่ผมอัปเดตแล้วครับใกล้หมดแล้วนะครับ เลข code number หมายเลข43ครับรายการนี้เนื้อฟ้ามหาบารมีนี่ฮะดูลายมือหลวงปู่พี่นะฮะสวยๆเลยนี่ฮะรายการนี้แบ่งปันราคาเดิมครับนะ300 บาทครับพี่ชายรายการที่1ฮะ รายการที่2ครับมาเป็นเนื้อน้ำตาลมหานิยมปิดทองครับนี่ ดูความคมความชัดนะพี่นะ ความคมมวลสาร นะฮะรายการนี้รายการที่2เลข code number หมายเลข14ฮะ นี่ฮะสวยๆครับนะราคาเดียวกันพี่ชายนะอยู่ที่300 บาทนะครับรายการที่2รายการที่3ครับรายการนี้นะครับปิดทองเหมือนกันครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์นะฮะ เลข code number หมายเลข120ฮะดูความคมครับพี่ นี่ฮะ รายการนี้ก็300 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่3รายการที่4ครับนี่ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อชมพูผงพลายนะครับรายการที่4เป็นเนื้อชมพูผงพลายครับ นี่ครับพี่ เลข code number นะครับ11นะฮะ อีกเลขนึงผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับไม่กล้าแกะออกพี่ชายนะฮะ นี่ฮะ สวยๆครับนะเนื้อผงชมพูพลายนะรายการที่4นะครับ300 บาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการนี้เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีนี่ฮะ เนื้อฟ้ามหาบารมีลงน้ำทองนะครับ เนื้อฟ้ามหาบารมีลงน้ำทองเลข code number 146ครับ นี่ฮะ สวยๆ รายการนี้แบ่งไปพี่อยู่ที่250 บาทนะครับ250 บาทนะครับพี่ชายนะครับรายการที่5ต่อมารายการที่6ครับรายการนี้เป็นเนื้อน้ำตาลมหานิยมนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานครับรายการนี้แบ่งปันพี่อยู่แค่400 บาทพร้อมจะส่งฮะ แบ่งปันอยู่ที่400 บาทพร้อมจะส่งครับรายการที่6นะครับ <coughs> รายการที่7ครับ รายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์ลงน้ำทองครับ เนื้อดำกากยายักษ์ลงน้ำทองครับเลข code number 101ฮะ เลข code number 101ครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่250 บาทนะครับ รายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับรายการนี้โรยพลอยเสกฮะเลข code number 176ครับรายการนี้เป็นเนื้อน้ำตาลมหานิยมโรยพลอยเสกเลข code number 176ครับรายการที่8ครับ รายการนี้แบ่งปันที่250 บาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับรายการที่9รายการนี้เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีโรยพลอยเสกเลข code number หมายเลข83ครับรายการนี้250 บาทเช่นเดียวกันครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะ รายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์คุกว่านเลข code number 772ครับ เลข code number 772ครับรายการนี้200 บาทครับพี่ชายนะครับ รายการที่11ครับรายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์เลข code number 360 360ครับรายการนี้ก็200 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่11ฮะ รายการที่12เลข code number 177ครับนะ12 177ครับรายการนี้ก็แบ่งปันที่200 บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรุ่นนี้ออกที่ธรรมอุทยานนะพี่นะเก็บได้รีบเก็บนะครับเหลือไม่มากแล้วนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการนี้เป็นเนื้อ ไปพี่นะดูให้นะครับ เนื้อขาวดอกรักนะครับนี่ฮะเนื้อขาวดอกรักโรยผงตะไบทองพุทธคุณนะนี่แบงค์เสกฮะ เลข code number หมายเลข125ครับเลข code number หมายเลข125ครับรายการที่13นะครับแบ่งปันที่220 บาทนะครับโรยพลอยเสกโรยตะไบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับนะเป็นรายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อผงชมพูพายโรยแบงค์เสกโรยผงตะไบทองนะฮะเลข code number หมายเลข63รวมกันได้9ครับ นะรายการนี้220 บาทเช่นเดียวกันพี่ชายรายการที่14ฮะ รายการที่ 15 ครับ รายการนี้เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีคลุกว่านเลขค้นเบอร์ 141 ครับ รายการนี้แบ่งปันที่ 200 บาทครับพี่ชายนะครับ รายการที่ 15 รายการที่ 16 รายการนี้เป็นเนื้อขาวมะลิศอกซ้อนนะฮะเลขค้นเบอร์ 235 นะครับ 235 ครับ รายการนี้ 200 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับ รายการที่ 16 ครับ รายการที่ 17 ครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงพลายชมพูเนี่ยฮะเลข code number 592 เลข code number 952นะฮะพี่ดูครับเป็นงานพุทธศิลป์เนี่ยฮะลงตัวนะ ความสวยความนูนชัดเจนพี่ชาย รายการนี้เอาไปเพียงแค่ 200 บาทครับพี่ชายนะฮะรายการที่ 17 ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะ รายการสุดท้ายนะครับ เป็นรายการที่ 20 ครับ รายการที่ 20 ครับ รายการนี้เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีคุกว่านนะฮะเลข code number 72 เลข code number 72 รายการนี้แบ่งปันที่ 200 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะรายการที่ 18 นะครับนะสำหรับวันนี้ก็มีมาให้พี่ 18 รายการนะครับ ลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ